กราบบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะครับกราบ องค์พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกรูปนะครับกราบ
ต้องขยับไปตรงนู้นหน่อยนะครับ โดนกล้องครับ
ครับเดี๋ยวเรากล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันเลยนะครับ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ครับกราบนิมนต์องค์หลวงปู่หมอนะครับ นาถกโรนะครับเป็นผู้แสดงพระธรรมเทศนาครับกราบนิมนต์หลวงปู่ครับ เชิญลูกศิษย์ช่วยพยุงหลวงปู่ด้วยนะครับ
ถอยห่างครับถอยห่างครับ กั้นไว้แล้วครับ
เดี๋ยวเรากราบองค์หลวงปู่หล่อพร้อมกันนะครับกราบ
หลวงปู่ครับกราบขอขมาถ่ายทอดสดผ่านเฟซบุ๊กครับหลวงปู่กราบขอขมานะครับ
ขาตั้งนะฮะ
ไม่ต้องหรอกไม่ต้อง
ครับเดี๋ยวเราตั้งใจรับศีลกับหลวงปู่นะครับพร้อมกันนะครับ มายังพันเต วิสุงวิสุงรักขณตายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรัตนทายะ ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตาติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรัตนทายะ ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สรณคมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนา ทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ
สา
สีเลนะโภคสัมปทา
ธุ สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ธัมมาจะโลกาธิปติสหัมปติกะอัญชลีอันติวหังอายาจถาสันติทัสสตะปะตจะชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปัจชัง
นะโมขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น บัดนี้ฝูงข้าทั้งหลายจะได้นำธรรมิกถาอันเป็นคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาชี้แจงแสดงสู่การฟัง เพื่อเป็นการเพิ่มเติมเสริมพลังบุญญาบารมีพี่น้องทั้งหลายที่มารวมตัวกันอยู่ณสถานที่นี้ โดยปรารภถึงเรื่องวันครบรอบมรณกาลของพระเดชพระคุณหลวงตามหาบัว ซึ่งถือว่าวันนี้เป็นปีที่14ว่าอย่างนั้นเด้ <coughs> ก็เดี๋ยวเดียวเองก็ถึง14ปีแล้วแต่ถึงจะกี่ปีก็ตาม พวกเราลูกหลานตลอดถึงหมู่คณะสงฆ์ต่างก็มีความรำลึกคิดถึงบุญบารมีพระเดชพระคุณหลวงปู่เพราะนั้นวันนี้พวกเราจึงได้มาทำบุญ เป็นการบูชาพระคุณหลวงปู่ถึงแม้ว่าท่านจะจากพวกเราไปตามกาลและเวลา เฉพาะสังขารร่างกายของท่านเท่านั้นแต่บุญบารมีของพระคุณหลวงปู่ ยังสิงสถิตอยู่ดวงจิตดวงใจของพวกเราทั้งหลายทุกท่านทุกคนนั่นเอง เพราะนั้นวันนี้พวกเราทั้งหลายจึงมีความรู้สึกว่าเป็นวันสำคัญการที่พวกเรามาทำบุญในวันนี้ก็เป็นการน้อมรำลึกบูชาพระคุณหลวงปู่นั่นเอง บุญคุณเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เป็นอัตโนมัติเป็นสิ่งที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงบุญบารมีนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ ตราบใดที่เรามีความรำลึกคิดถึงพระเดชพระคุณหลวงตามหาบัวอยู่ ตราบนั้นหลวงตามหาบัวก็ยังสถิตอยู่ในดวงจิตดวงใจของพวกเราตลอดเวลา บุญบารมีนี้เป็นสิ่งอัศจรรย์ <coughs> ดังนั้นถือว่าพวกเราเป็นผู้รู้จักคำว่าบุญคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้มีพระคุณทั้งหลาย พ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นท่านเปรียบเสมือนร่มโพแก้วโพทองให้แก่พวกเราได้กราบได้ไหว้ ได้สักการะบูชาเป็นบุญตาบุญใจพวกเราทั้งหลาย ช่วงระยะท่านยัง ทรงธาตุทรงขันธ์อยู่ท่านก็เป็นโพแก้วโพทอง ให้พวกเราทั้งหลายได้กราบได้ไหว้ได้บูชาพระคุณ จากนั้นท่านก็ซี้ซ่องบอกทางซี้บุญซี้บาปซี้ดีซี้ชั่ว ให้แก่พวกเราได้น้อมนำไปประพฤติปฏิบัติต่อตนเองว่าอย่างนั้นเถอะ อันนี้แหละบูพระพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นั้นถือว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์องค์สำคัญองค์หนึ่งว่าอย่างนั้นเถอะหลวงตามหาบัว อย่างที่พวกเราได้ยินได้ฟังได้เข้าใจนั่นเอง แม้กระทั่งสถานที่แห่งนี้ก็เป็นสถานที่ที่หลวงตาท่านเป็นผู้ดำริขึ้น และก็เป็นผู้จัดทำขึ้นที่เรียกมูลนิธิหลวงปู่มั่น เนี่ย วัตถุประสงค์ก็คือเผื่อว่าให้ครูอาจารย์ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลเวลาอาพาธไม่สบาย จะได้มาพักพาอาศัยอยู่ตรงนี้จะได้ใกล้โรงพยาบาล เรียกว่าเป็นช่วงระยะพักฟื้นว่าอย่างนั้นเถอะเนี่ย พอถึงเวลาหมอนัดก็จะได้ไปตามหมอนัดอันนี้ครูบาอาจารย์เนี่ยอันนี้เป็นวัตถุประสงค์ของหลวงตามหาบัว อย่างหลวงปู่อุดมของเรานั่นแหละหลวงปู่ท่านอายุ เรียกเป็นวัยชราเกือบ100 ปีแล้วนี่หลวงปู่เนี่ย ท่านก็มาพักอยู่นี่เรียกว่าได้ยินว่าจำพรรษาอยู่ตรงนี้คือใกล้หมอว่าอย่างนั้นเถอะเนี่ย เวลาไปตามหมอตรวจก็จะได้สะดวกสบายขึ้น อันนี้เป็นวัตถุประสงค์ของหลวงตามหาบัว นอกเหนือจากนั้นก็ยังเป็นที่ทำบุญสร้างบารมีของพวกเราพี่น้องทั้งหลายผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลว่าอย่างนั้นเถอะ คือว่าเป็นจุดศูนย์รวมบำเพ็ญกุศลในเมื่อสถานที่แห่งนี้มีพระเจ้าพระสงฆ์ มาพักพาอาศัยบ่อยๆก็พวกเราก็จะมีโอกาสได้ทำบุญสร้างบารมีไปเรื่อยๆอันนี้เป็นโอกาสดีนาทีทองของพวกเราพี่น้องทั้งหลายทุกท่านทุกคน นั้นถือได้ว่าพวกเราได้พึ่งพาอาศัยบุญบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถึงแม้ว่าท่านจะจากพวกเราไปก็ตามบุญบารมีของท่านก็ยังอยู่กับพวกเราเหมือนเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปที่ไหนสมกับคำว่า ดังพุทธศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้าก็เช่นเดียวกัน แม้พระพุทธองค์จะเสด็จปรินิพพานไปจากพวกเราไป 2,000 กว่าปีแล้วก็ตาม ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ยังอยู่คงเส้นคงวาหนาแน่นอยู่กับพวกเราไม่ได้หายไปไหน เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างยังครบพอบริบูรณ์เป็นบริบูรณ์พูนผลว่าอย่างนั้นเถอะ เป็นต้นว่าพุทโธธัมโมสังโฆก็อยู่กับพวกเราอรหังสวากขาโตก็อยู่กับพวกเรา สมาธิสมาบัติมรรคผลนิพพานก็อยู่กับพวกเรา พระองค์ปรารภว่าผู้ใดประพฤติปฏิบัติตามโอวาทคำสอนของเราตถาคต แม้ว่าเราปรินิพพานจากไปอานิสงส์ก็ยังได้รับเหมือนอย่างพระองค์ยังทรงพระชนอยู่นี่ว่าอย่างนั้น เพราะนั้นธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าจึงถือว่าเป็นสิ่งเป็นอมตะไม่มีการเปลี่ยนแปลงว่าอย่างนั้นเถอะ <coughs> คำว่าอมตะก็คือไม่มีการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างก็คงอยู่เหมือนเดิมนั่นเอง อย่างเช่นศีล 5 ศีล 8 ศีล 10 ศีล 227ก็อยู่กับพวกเราเหมือนเดิม แล้วแต่พวกเราจะมีโอกาสมีเวลาจะต้องประพฤติปฏิบัติทั้งสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ให้เป็นรูปธรรมนามธรรมให้เกิดขึ้นในกายวาจาใจของใครของมัน ดังที่พวกเราได้พากันประพฤติปฏิบัติกันมานั่นแหละที่ไปที่มาของบุญกุศลก็คือทานศีลภาวนาสามอย่างนี้แหละ เป็นสิ่งที่แยกกันไม่ออกว่าอย่างนั้นเถอะ พุทธองค์ได้ทรงมอบภาระสมบัติส่วนนี้เรียกเป็นมรดกอันล้ำค่าให้แก่พวกเราชาวพุทธทั้งหลายนั่นเอง ถึงแม้ว่าการเวลาผ่านมา 2,000 กว่าปีแล้วก็ตามพวกเราชาวพุทธทั้งหลายก็ยังยึดมั่นถือมั่น อยู่ในจิตในใจของพวกเราทุกยุคทุกสมัยว่าอย่างนั้นเถอะอย่าง อดีตก็จะเป็นยุคของบรรพบุรุษทั้งหลายที่ท่านสืบทอดสืบต่อกันมา เรียกว่าเป็นยุคต่อยุครุ่นต่อรุ่นสืบทอดสืบต่อจนบัดนี้เป็นรุ่นของพวกเราจะต้องน้อมเอา มรดกอันล้ำค่านี้เป็นของใครของมันมาเป็นที่พึ่งทางใจของพวกเราทั้งหลาย คำว่ามรดกก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่านั่นเอง มรดกในที่นี้หมายมีอยู่สองอย่างคืออย่างหนึ่งก็คือวัตถุเงินทองข้าวของ ของพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็เรียกว่ามรดกเหมือนกัน พวกเราเป็นลูกเป็นหลานก็สืบทอดสืบต่อ อันนี้มรดกของพระพุทธเจ้าก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่คือบุญกุศลศีลธรรมคำสอน ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นมรดกอันล้ำค่าพวกเราทั้งหลายก็น้อมรับเอามาประพฤติปฏิบัติให้เกิดขึ้นเป็นรูปธรรมนามธรรมทางกายวาจาใจของพวกเราทั้งหลายตลอดมา อันนี้แหละเป็นหน้าที่ของพวกเราชาวพุทธสมกับว่าพวกเราเป็นชาวพุทธนับถือพุทธศาสนา มาตั้งแต่บรรพบุรุษพ่อแม่ปู่ย่าตายายพุทธศาสนานี้ผ่านมา 2,000 กว่าปีแล้ว ไม่เคยหายสาบสูญจากพวกเราชาวพุทธเลยว่างั้นเถอะก็เนื่องจากมีผู้ประพฤติปฏิบัติมา เป็นยุคต่อยุครุ่นต่อรุ่นนั่นเองจนแม้กระทั่งฝ่ายหมู่พระสงฆ์ก็เช่นเดียวกัน พ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่ละลุกแต่ละยุคแต่ละยุ่นท่านก็สืบทอดสืบต่อกันมา จนถึงพวกเราปัจจุบันเช่นเดียวกันต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ของใครของมัน หมู่พระสงฆ์ก็ทำหน้าที่ของพระสงฆ์คือรักษาวัดวาอารามรักษาธรรมรักษาวินัย รักษาคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นผู้ชี้ช่องบอกทางให้แก่พวกเราทั้งหลาย อันนี้เรียกว่าหน้าที่ของพระสงฆ์ พี่น้องญาติโยมก็เช่นเดียวกันเป็นผู้มีอุปถัมภ์เป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูดูแลพุทธศาสนา เรียกว่า เกี่ยวกับไปปัจจัยสี่ไว้อย่างนั้นเถอะปัจจัยสี่ก็คือจีวรบิณฑบาตเสนาสนะคีรณปัจจัย ปัจจัยทั้งสี่นี้หมู่พระสงฆ์จะต้องอาศัยพึ่งพาพวกเราชาวพุทธทั้งหลายทั้งปวงนั่นเอง อย่างเมื่อเช้านี้แหละบิณฑบาตพวกเราก็ได้ถวายบิณฑบาตแก่หมู่พระสงฆ์ที่ท่านออกบิณฑบาต ตามประเพณีธรรมเนียมสืบทอดสืบต่อกันมา ดังนั้นพุทธศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่พวกเราทั้งหลายทั้งสองฝ่าย ต่างก็เป็นผู้รับผิดชอบพุทธศาสนาร่วมกันว่าอย่างนั้นเถอะ พุทธศาสนานี้จะทิ้งให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้ ทิ้งให้เฉพาะฝ่ายพระสงฆ์ก็ไม่ได้ทิ้งให้เฉพาะฝ่ายญาติโยมก็ไม่ได้ เพราะนั้นพวกเราหมู่พระสงฆ์และญาติโยมทั้งสองฝ่ายนี้แหละเป็นผู้รับผิดชอบพุทธศาสนาร่วมกัน เป็นผู้ให้รักษา ให้ดำรงคงไว้อยู่ตลอดเวลาว่าอย่างนั้นเถอะไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพื่อเป็นมรดกสืบทอดสืบต่อไปถึงลูกหลานของพวกเราอันยาวไกล เหมือนอย่างบรรพบุรุษทั้งหลายที่ท่านทำกันนั่นเองอันนี้แหละเรียกว่าเป็นผู้มีบุญ เป็นผู้มีบุญมีบารมีพวกเราเป็นผู้รับผิดชอบพุทธศาสนาเป็นผู้ ยึดมั่นถือมั่นคำสอนพระพุทธเจ้าเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูดูแลพระพุทธศาสนา ให้คงเส้นคงวาตลอดไปว่าอย่างนั้นเถอะไม่เพียงแต่เท่านั้นยังเป็นที่มาของบุญกุศลของพวกเราอีกด้วย พุทธศาสนาแปลว่าเนื้อบุญเนื้อนาบุญของพวกเราชาวพุทธทั้งหลายนั่นเอง ที่เมืองไทยนี่ถือว่าเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองว่าอย่างนั้นเถอะมีวัดวาอารามมีพระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ มีผ้ากาสาวพัดเหลืองอร่ามทั่วบ้านทั่วเมือง พวกเราได้ยินได้ฟังเสียงไหว้พระสวดมนต์ดังก้องอยู่ทั่วบ้านทั่วเมือง อันนี้แหละเรียกว่าเป็นแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองพวกเราเป็นผู้มีบุญ เป็นผู้มีความโชคดีได้มาเกิดอยู่ในแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ขอให้พวกเราจงพากันทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์บริบูรณ์อย่าให้บกพร่องต่อฐานะและหน้าที่ ฐานะหน้าที่อันนี้ถือว่ายิ่งใหญ่ว่าอย่างนั้นถือพุทธศาสนาคำสอนเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ พวกเราทั้งสองฝ่ายเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูดูแลเป็นผู้รับผิดชอบพุทธศาสนา ก็ถือว่าพวกเราทั้งสองฝ่ายนี้เราเป็นบุคคลผู้ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกัน นี่ขอให้พวกเราจงพากันดีใจภูมิใจ ในบุญบารมีของพวกเราทั้งหลายทุกคนถ้าว่าเราไม่เคยทำบุญสร้างบารมีเราไม่เคยได้สร้างสมอบรม กุศลผลบุญทั้งหลายทั้งปวงที่อดีตที่ผ่านมาเราก็ไม่สามารถมาอยู่ในสภาวะอย่างนี้ได้ เราก็ไม่สามารถที่ต้องประพฤติปฏิบัติตามโอวาทคำสอนของพระพุทธองค์ได้ว่าอย่างนั้นเถอะ ก็เพราะบุญบารมีนี้เองที่เราได้สร้างสมอบรมมาแม้กระทั่งหมู่พระสงฆ์ก็เช่นเดียวกัน ที่ได้เสียสละความเป็นผู้ครองเรือนเข้ามาสู่ร่มผ้ากาสาวพัสก็ถือว่า เป็นผู้เคยได้ทำบุญสร้างบารมีเคย ได้ออกบวชในพุทธศาสนามาหลายภพหลายชาติด้วยอย่างนั้นเถอะ ท่านเหล่านั้นจึงได้เสียสละเข้ามาสู่ร่มผ้ากาสาวพัสสืบทอดสืบต่อพุทธศาสนา ได้ทำหน้าที่ส่วนนี้ว่าอย่างนั้นเถอะเนี่ยพระพุทธศาสนาถ้าว่าไม่มีพระสงฆ์สืบทอดสืบต่อพุทธศาสนาก็อันตรธานจากพวกเราไปตามกาลและเวลา บัดนี้ไม่มีพุทธศาสนาไม่เคยหายสาบสูญจากพวกเราเลยก็ถือว่ามีผู้สืบทอดสืบต่อมาเป็นยุคต่อยุครุ่นต่อรุ่นเช่นเดียวกัน เพราะนั้นพวกเราพี่น้องญาติโยมก็เป็นผู้ทำหน้าที่อุปถัมภ์ค้ำชูดูแลพุทธศาสนามาโดยตลอดเช่นเดียวกัน นั้นจึงได้ชื่อว่าพวกเราทั้งสองฝ่ายนี่เป็นผู้ได้ร่วมทำบุญร่วมกันว่าอย่างนั้นเถอะ ปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าพวกเรามาเกิดยุคเดียวกันได้ทำบุญร่วมกันได้รักษาพุทธศาสนาร่วมกัน ถือว่าพวกเราเป็นบุคคลผู้มีความโชคดีทั้งสองฝ่ายว่าอย่างนั้นเถอะ พุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองก็ดีพุทธศาสนาจะเสื่อมก็ดีอยู่กับพวกเราทั้งหลาย ดังพุทธองค์ได้ปรารภเอาไว้ว่าศาสนาของเราตถาคตจะเสื่อม หรือเจริญอยู่กับบริษัททั้งสี่คือภิกษุบริษัทภิกษุณีบริษัทอุบาสกบริษัทอุบาสิกาบริษัท บัดนี้ภิกษุณีบริษัทได้อันตรธานไปยังเหลือสามบริษัทคือ ภิกษุบริษัท อุบาสกบริษัทอุบาสิกาบริษัท ทั้งสามบริษัทนี้แหละเป็นผู้อุปถัมภ์ค้ำชูดูแลพุทธศาสนาเชิดชูพุทธศาสนาพระพุทธศาสนาพุทธเจ้า จะเจริญก็อยู่กับพวกเราทั้งสามบริษัทนี้เองเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราจงรู้ตัวว่าเราเป็นบุคคลผู้มีความรับผิดชอบ พุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่ว่าอย่างนั้นเถอะเนี่ยนะศาสนาเจริญก็ดีพุทธศาสนาจะเสื่อมก็ดี อยู่กับพวกเราทั้งสามกลุ่มนี่แหละว่าอย่างนั้นเถอะขอให้พวกเราจงรู้ตัวเอาไว้ ขอให้พวกเราจงทำหน้าที่ส่วนนี้ให้ดีที่สุดอย่าพุทธศาสนาหายไปต่อหน้าต่อตา ที่จะเป็นมรดกตกทอดไปถึงลูกถึงหลานอันยาวไกล แท้ที่จริงสมัยครั้งพุทธกาลหลังจากพุทธองค์ปรินิพพานไปก็เคยมี สมัยนั้นพระพุทธองค์ได้ประกาศพุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองอยู่ประเทศอินเดียประมาณ 1,700 ปีนี่พุทธศาสนา เจริญอยู่ประเทศอินเดียประมาณ 1,700 ปีก็อันตรธานจากประเทศอินเดียไป เนี่ย ก็มาอยู่พวกเราที่ฝ่ายแถวแถวเอเชียหลายๆประเทศนี่แหละว่างั้นเถอะ ประเทศไทยเราอยู่ห่างไกลประเทศอินเดียเยอะแยะมากมายแต่ที่สุดพุทธศาสนาก็มาเจริญอยู่กับพวกเรา ก็ถือว่าพวกเราเป็นผู้มีความโชคดีเป็นผู้มีบุญมีบารมีพวกเราได้ปฏิบัติอุปถาก รับใช้พุทธศาสนา อุปถัมภ์ค้ำชูดูแลพุทธศาสนาถือว่าเป็นโชคดีของพวกเราทั้งหลายนั่นเอง นั้นขอให้พวกเราจงพยายามทำความโชคดีของเราให้เป็นประโยชน์แก่ตัวเราเองให้มากเท่าที่จะมากได้ อันนี้ได้ชื่อว่าเป็นสิ่งที่มีความสำคัญว่าอย่างนั้นเถอะนั้นพวกเราทั้งหลาย พากันดีใจชื่นใจได้พากันทำบุญให้ทานได้รักษาศีลได้ปฏิบัติธรรม ได้ไหว้พระสวดมนต์ภาวนาพุทโธพุทโธตื่นขึ้นมาก็คิดถึงบุญถึงกุศล ตื่นขึ้นมาก็คิดถึงศีลถึงธรรมอย่างเช้านี้ล่ะตื่นขึ้นมาพวกเราทั้งหลายก็ไหว้พระสวดมนต์ภาวนาพุทโธพุทโธ เสียก่อนถึงก็ไปทำอย่างอื่นว่าอย่างนั้นเถอะต่อมาสายๆหน่อยพวกเราได้ทำบุญทำทานใส่บาตรถวายอาหารแก่พระเจ้าพระสงฆ์ ผู้ใดมีภาระหน้าที่การงานอะไรก็ทำตามหน้าที่ของใครของมัน เสร็จแล้วก่อนนอนพวกเราก็ได้ไหว้พระสวดมนต์ภาวนาพุทโธพุทโธซะก่อนจะค่อยนอนอะไรทำนองนี้ อันนี้แหละเลยเป็นที่มาของบุญกุศลวันหนึ่งบุญกุศลเกิดขึ้นให้แก่กายวาจาใจของเรา เพราะว่าบุญนี้เป็นนามธรรมเป็นของที่มีความละเอียดอ่อนเป็นสิ่งที่มีความลึกซึ้ง จะต้องอาศัยตาปัญญาถึงจะมองเห็นบุญกุศลอย่างพวกเราเดี๋ยวนี้แหละ พวกเราเป็นผู้มีตาปัญญาตาแสงสว่าง เราก็สามารถมองเห็นบุญกุศลในเมื่อเห็นแล้วเราก็สามารถตักตวง เอาบุญส่วนนั้นมาเป็นที่พึ่งทางใจของพวกเราทั้งหลายทุกท่านทุกคนนั่นเอง อันนี้เรียกว่าตาปัญญาว่าอย่างนั้นเถอะเนี่ยเพียงแค่ตานอกธรรมดาไม่สามารถมองเห็นบุญได้ จะต้องอาศัยตาปัญญาถึงจะมองเห็นบุญเห็นกุศลเมื่อมองเห็นแล้วเราก็สามารถน้อมเอาบุญ ส่วนนั้นมาเป็นกำไรในชีวิตของเราว่าอย่างนั้นเถอะสมกับคำว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์ เกิดมาเพื่อหากำไรในชีวิตนั่นเองไม่ได้เกิดมาเพื่อขาดทุนสูญกำไรก็อย่างนั้นเถอะ <coughs> เหมือนอย่างบรรพบุรุษทั้งหลายนั่นแหละท่านเป็นผู้มีหูตาสว่างไสวรู้บุญรู้บาปรู้ดีรู้ชั่ว รู้สวรรค์รู้นิพพานท่านก็ตักตวงบุญบารมีส่วนนี้ไปเป็นที่พึ่งทางใจของท่านทั้งหลายเหล่านั้น หลังจากท่านจากความเป็นมนุษย์ไปท่านไปสู่สวรรค์นิพพานก่อนพวกเราว่าอย่างนั้นเถอะนี่ อันนี้แหละอยู่กับสติปัญญาความสามารถของใครของมัน ดังนั้นพวกเราพี่น้องทั้งหลายต่างก็เป็นผู้มีสติมีปัญญามีความสามารถหูตาสว่างไสวรู้เส้นทางเดินไปหาบุญกุศลรู้เส้นทางเดินไปหาศีลหาธรรม รู้เส้นทางเดินไปหาสวรรค์นิพพาน นี่แหละเรียกว่าสมกับคำว่ามนุษย์แปลผู้ใจสูง มนุษย์แปลผู้ฉลาดมนุษย์แปลผู้มีความสามารถมนุษย์แปลผู้สร้างสรรค์พัฒนาบารมีให้เกิดขึ้น ในกายวาจาใจของเราจึงสมกับคำว่าเป็นลูกชาวพุทธที่แท้จริง นี่วันนี้พวกเราพี่น้องทั้งหลายได้มารวมตัวกันสมัครสมานสามัคคีหลายหน้าหลายตา ต่างก็มีความมุ่งมั่นเป็นหนึ่งเดียวกันคือบุญกุศลว่าอย่างนั้นเถอะอันนี้เป็นที่พึ่งทางใจของพวกเราทั้งหลาย บุญนี้ในเมื่อเราได้ทำแล้วเราก็สามารถได้สัมผัสได้ด้วยใจของใครของมัน การทำบุญไม่ได้หมายความว่าตายซะก่อนจึงได้รับอานิสงส์ หลังจากเราทำบุญแล้วเราก็ได้รับทันทีทันใดคือทำบุญด้วยจะทำด้วยวิธีใดก็ตาม จะเป็นการทำบุญให้ทานรักษาศีลไหว้พระสวดมนต์ภาวนาพุทโธพุทโธทำได้แล้วเราก็ดีใจชื่นใจความดีใจชื่นใจนี่แหละได้ชื่อว่าเป็นบุญเป็นกุศล ลักษณะการทำบาปทำแล้วเกิดความไม่สบายใจเกิดความเดือดร้อนความวุ่นวายสมกับคำว่าบุญแปลว่าความสุขบาปแปลว่าความทุกข์เพราะนั้นบาปและบุญนี้เราทำเราก็ได้สัมผัสเช่นเดียวกัน เพราะนั้นขอให้พวกเราจงพากันทำหน้าที่ในความเป็นมนุษย์ในความเป็นลูกชาวพุทธ ให้สมบูรณ์บริบูรณ์พูนผลอย่าให้บกพร่องต่อฐานะและหน้าที่ เกียรติและศักดิ์ศรีอันยิ่งใหญ่ของพวกเราทั้งหลายนี้พวกเราได้รักษามาโดยตลอด ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจอยู่เราก็จะทำหน้าที่ส่วนนี้ให้ดีที่สุดว่าอย่างนั้นเถอะ นั้นถือว่าเป็นหน้าที่ของพวกเราทุกคนการทำบุญสร้างบารมีนี้ทำได้แล้วเป็นสมบัติของใครของมัน จะแบ่งสรรปันส่วนให้กันก็ไม่ได้เพราะเป็นนามธรรมไม่เหมือนอย่างมร โภคสมบัติเงินทองข้าวของได้มากได้น้อยก็แบ่งสรรปันส่วนกันได้ สำหรับบุญบารมีนี้แบ่งกันไม่ได้แต่สามีภรรยาก็แบ่งกันไม่ได้ตลอดพ่อแม่ลูกก็แบ่งกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นต่างคนต่างทำต่างคนต่างได้เหมือนอย่างพวกเรารับประทานอาหารนี่แหละ ไม่มีใครรับประทานอาหารแทนกันได้เพราะอย่างนั้นเถิดต่างคนต่างรับต่างคนต่างอิ่ม บุญบารมีก็เช่นเดียวกันนั้นพวกเราจงพยายามทำหน้าที่ไปพร้อมกัน บุญบารมีก็ทำไปพร้อมกันอาหารก็ เป็นอาหารเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยงร่างกายบุญบารมีเป็นอาหารของใจ พวกเราเกิดมามีใจกับกายเกิดมาพร้อมกันเราจะต้องดูแลให้เสมอกันว่าอย่างนั้นเถอะ ที่จริงแล้วใจเนี่ยถามร้อยครั้งพันครั้งมันก็จะตอบว่าอยากจะได้บุญเหมือนกัน การที่อยากได้บุญเราก็ต้องทำสมกับความเราอยากว่าอย่างนั้นเถอะเพราะเรามีความรู้สึกว่าบุญแปลว่าความสุขนั่นเองนั้นวันนี้พวกเราได้มาทำหน้าที่ ของพวกเราทั้งหลายทุกคนทุกคนสมกับบทประพันธ์ที่ว่า บุญเป็นร่มเงาเฝ้าตามติดบุญเป็นมิตรในทุกที่บุญคอยช่วยเหลือเอื้ออารี บุญนำพาสุขีปลอดภัยบุญพิทักษ์บุญรักษา บุญนำมาให้สุขใสถึงเวลาแล้วล่วงลับไปบุญส่งผลให้ไปถึงสวรรค์เอ่ย นี้พวกเราพี่น้องทั้งหลายได้ทำหน้าที่ส่วนนี้ให้ดีที่สุดสมเกียรติและศักดิ์ศรีอันยิ่งใหญ่ ขอจงพากันดีใจภูมิใจในผลงานการกุศลของเรา ดังที่เราได้มีความรู้สึกสำนึกบัดนี้บุญกุศลที่เราทำไปแล้วก็จะเป็น มรดกอันล้ำค่าของพวกเราทุกคนขอกุศลผลบุญอันนี้จงเป็นอุปาณิสัยเป็นปัจจัยนำพาให้พวกเราทั้งหลาย มีความสุขกายสุขใจมีความเจริญรุ่งเรืองไพบูลย์พูนผลมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีจิตใจเข้มแข็ง มีความอดทนมีสติปัญญารู้เท่าทันในบุญในกุศลมีสติปัญญารู้เท่าทันในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แม้พวกเรามีความมุ่งหวังตั้งใจสิ่งหนึ่งประการใดสมควรจะได้จะมีแก่ฐานะหน้าที่ ขอสิ่งนั้นจงสำเร็จตามความประสงค์ทุกประการเทอญ
สาธุ สาธุสาธุ ช่วยประคองหลวงปู่องค์หน่อยนะครับ